สวัสดีครับ วันนี้เรามีเคส เรื่องจริงที่จะเอามาเล่าให้ฟังกันอีกแล้ว เกี่ยวกับโรงงานโรงงานหนึ่งนะครับ ที่ทาง ไอ ที เนี่ยแจ้งพวกเรามาว่า เวลาที่มีการอัปเดตแพทช์ในบางครั้งเกิดปัญหาเรื่องของความเข้ากันไม่ได้ของซอฟต์แวร์ นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทางทีม ไอ ที เล่าให้ฟังว่าเคยมีการอัปเดตแพทช์จริงๆช่วงนี้จะเกิดบ่อยนะครับ อัปเดตแพทช์ที่เป็นระบบปฏิบัติการที่เป็นเกี่ยวกับซอฟต์แวร์นะครับ กับเครื่องบางเครื่อง แล้วมันมีปัญหาก็คือว่าอัปเดตไปปุ๊บ ซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการทำงานเนี่ยมันมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น นะครับ มีตั้งแต่ตัวระบบปฏิบัติการเองเกิดปัญหาข้อผิดพลาดคือมีตัวหนังสือ ซ้ำกันนะครับ แล้วก็เขาก็ต้องไปหาวิธีแก้ก็คือ ไป downgrade patch แล้วก็รอให้ patch เนี่ย มัน มันมีการปรับปรุงจนสมบูรณ์ก่อนจากผู้พัฒนานะครับ จาก vendor ที่ เป็นผู้ จำหน่ายระบบปฏิบัติการนี้ หรือบางทีซอฟต์แวร์ ก็เคยมีด้วยเช่นกัน นะครับ ซึ่งปัญหาเนี่ยถ้ามันเกิดกับเครื่องทั่วไปเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่ แต่พอมันเกิดกับเครื่องที่มีความซีเรียสมากๆนะครับ อย่างเช่นแผนก อาร์ แอนด์ ดี เอ่ย หรือว่า ในส่วนอื่นๆที่ ถ้าหากว่ามันมีการ อัปเดตแพทช์แล้วทำให้ระบบเนี่ยมีปัญหา เขาก็จำเป็นจะต้องเข้าไป ค้นหาปัญหาและแก้ไขปัญหา ซึ่งมันใช้เวลาในการจัดการตรงเนี้ยค่อนข้างนานครับ ทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ downtime พอสมควรนะครับ มีผลกระทบเลยแหละนะครับ ทาง ไอ ที ก็เลย จำเป็นจะต้องหามาตรการครับ ในการทดสอบแพทช์แล้วก็ หลังจากทดสอบแพทช์ว่าแพทช์นี้มันปลอดภัยมันสมบูรณ์นะ กรณีที่เขาจะมีการ อ่า deploy เรื่องของแพทช์ให้กับเครื่องในจำนวนมากเนี่ย ก็ต้องมีความรวดเร็ว เกิดขึ้นด้วยนะครับ ดังนั้นปัญหาที่เราไปคุยกับ user เนี่ยจะมีสองเรื่อง หนึ่งก็คือจะทำยังไงว่าแพทช์เนี่ย มันปลอดภัย อ่า ข้อสองก็คือหลังจากแพทช์ปลอดภัยแล้วเนี่ย เราจะดำเนินการอย่างไรให้การอัปเดตเนี่ยเกิดขึ้นได้ไวที่สุด เพราะว่าเขาก็กังวลปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง security เหมือนกัน แล้วก็กังวลเกี่ยวกับกรณีถ้าเราอัปเดตแพทช์ช้าวันที่ตอบ audit ว่าเฮ้ยเรามีระยะเวลาการ ระยะเวลาในการอัปเดตแพทช์เร็วไหม หรือว่าทำทันทีเลยไหมเนี่ย มันเรามีมาตรการอย่างไร อันนี้เขาต้องเก็บคำถามนี้ไปตอบ audit ด้วยนะครับ ดังนั้นจะมีสองปัญหาที่ผมไปคุยกับ ทาง พี่ พี ไอ ที ในโรงงานมานะครับ ดังนั้นสรุปเลยนะฮะ ถ้าหากว่า เราเนี่ยมีการไป เผลออัปเดต patch นะครับทั้งที่ตั้งใจจากทีม ไอ ที เอง หรือบางครั้ง User เนี่ยเห็น Message มันขึ้น Warning มา แล้วเราไปกดอัปเดต patch และประเด็นก็คือถ้าหากมันเกิดปัญหา มีผลกระทบต่อซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์นะครับ บางบริษัทมีเรื่องของ เอ่อการใช้คอมพิวเตอร์ใน line production ในการควบคุมพวก shop floor อะไรอย่างนี้ แล้วไปเผลออัปเดต ก็เกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับ เราจะทำยังไงดีนะครับ เราจะหาวิธีแนวทางแก้ยังไงนะฮะ วันนี้เรามีคำตอบนะครับ แต่ผมก่อนที่จะเข้าไปถึงตัว Product นะ เอาเอาเอาการจัดการเบื้องต้นก่อน การจัดการเบื้องต้นในการอัปเดต patch กับเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ย เราจะต้องจำกัดจำอ่าจำกัดเกี่ยวกับเครื่องก่อนเนาะว่าเครื่องไหนบ้างที่มีความสำคัญและไม่สำคัญ เพื่อเราจะได้ตีวงความสำคัญก่อนเนาะว่าถ้าเครื่องที่มีความสำคัญสูง มีโอกาสมากที่ถ้าเราอัปเดต patch แล้วมันไม่เกิดความเข้ากันไม่ได้ หรือเกิดการที่มันไม่ compatible กันเนี่ยนะครับ อาจจะมีปัญหาเราก็ต้องแยกเขาเอาไว้นะครับ ว่าส่วนนี้เราอย่าเพิ่งไปอัปเดตอ่าเราต้องไปทดสอบก่อนว่า กรณีถ้าจะอัปเดตแล้วมันจะไม่กระทบกับซอฟต์แวร์ที่เขามีไหมนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องมีการสร้างจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่มี วี เอ็ม ก็ได้นะครับ Virtual Machine ที่อาจจะจำลองนะครับว่าถ้าหากว่าเราเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีความสำคัญเหมือนกันเนี่ยนะฮะแล้วถ้าเรามีการอัปเดต patch ไป อัปเสร็จปุ๊บเข้าไปทดสอบก่อนฮะว่าหลังจากอัปเดต patch การทำงานของระบบเนี่ยมันจะมีปัญหาไหมนะครับอันนี้ถ้าเราใช้กับซอฟต์แวร์มันจะง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่าเราสามารถจำลองได้นะครับ แต่กับฮาร์ดแวร์เนี่ยโอ้โหอันนี้ก็เรื่องยาวเหมือนกันนะฮะเออนะแต่ว่าต้องต้องดูขอบเขตด้วย อันนี้คืออย่างแรกนะครับ อย่างที่สองถ้าหากว่าเราอยากจะอัปเดต patch ให้ได้จำนวนเยอะๆในเวลาที่รวดเร็วเนี่ย อันเนี้ยมันก็ต้องบอกก่อนว่าหลายบริษัทก็มีปัจจัยแวดล้อมที่อาจจะทำให้เราอัปเดตช้าอย่างเช่น ณ เวลานั้นเนี่ย user อาจจะใช้เครื่องอยู่ไม่สามารถอัปเดตได้นะครับ เราเราจะหาวิธีไหนดีที่จะอัปเดต patch ในช่วงเวลาที่ user อาจจะทำงานนะครับ เอาเป็นตอนพักเบรกไหมแล้วค่อยอัปเดต patch แต่การที่เราจะต้องเดินไปอัปเดต patch ทุกเครื่องในเวลาเบรกอาจจะตอนเที่ยงเนี่ยมันใช้เวลาแล้วก็ใช้อาจจะต้องใช้ ไอ ที จำนวนมากด้วยนะฮะหมายถึงว่าบุคลากรเนาะเพราะว่าสมมุติว่าโรงงาน มีคอมพิวเตอร์หลักร้อยเครื่อง หรือโรงงานที่ผมไปคุยเนี่ยนะครับเขามีคอมพิวเตอร์หลักพันเครื่องนะครับ แล้วก็มีหลายสาขาด้วย ดังนั้นการที่พักเที่ยงแล้วเราจะเดินไปอัปเดต patch ให้มันครบทุกเครื่องเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นอาจจะต้องมีซอฟต์แวร์เข้ามาเสริมนะครับ ก็วันเนี้ยเราจะขอนำเสนอนี่ฮะซอฟต์แวร์ที่จะช่วยให้พี่ๆ ไอ ที เนี่ยจัดการเรื่อง patch ได้ง่ายขึ้นนะครับ นั่นก็คือ จี เอฟ ไอ Software นะครับ ในหมวดหมู่ของ GFI LanGuard นั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะไปคุยเนี่ยผมต้องบอกว่า GFI Software เนี่ยเขาเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับ ที่มี Product หลากหลายหลากหลายส่วนนะครับ อันแรกก็จะเป็นส่วนที่เป็น GFI Network ครับ อันนี้ก็จะเน้นในเรื่องของการบริหารจัดการ Network เป็นหลักนะครับ มี GFI Communication นะครับ หรือว่าเน้นในเรื่องของการสื่อสารเนาะแบบมีอีเมลนะครับ มีเรื่องของการทำแฟกซ์ออนไลน์นะครับ ก็มีอยู่ในนี้นะครับ ส่วนที่เราจะคุยกันเนี่ยวันนี้ก็คือ GFI ที่อยู่ในกลุ่ม Security นะครับ จริงๆเรามีตัว ยู ที เอ็ม ด้วยนะครับ มี Firewall ด้วย แต่ว่าวันนี้สิ่งที่จะตอบโจทย์ก็คือ GFI LanGuard ครับ ก็คือตัว Auto Patch Management นั่นเองนะครับ แก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับ เมื่อกี้หลังจากที่เรามี patch อัปเดต เราทราบว่ามี patch อัปเดตแล้วกันนะครับ เราจะทำการ deploy patch เนี่ย ข้อที่หนึ่งที่ผมบอกก็คือเราต้องไปทดสอบก่อนเนาะว่า patch นั้นเนี่ยมัน compatible กับซอฟต์แวร์ไหมนะครับ ซึ่งเราก็อาจจะต้องทำงานจริงก็คือเอาไปใช้ในโปรแกรมจำลองก่อนนะครับ ในเครื่องจำลองก่อน แล้วก็พอทราบปุ๊บเราค่อย deploy นะครับ อันนี้คือขั้นตอนแรก แต่สิ่งที่ซอฟต์แวร์จะช่วยเนี่ยก็คือมันคือขั้นตอนที่สอง หลังจากเราทำการอัปเดต patch เรารู้ว่าทุกเครื่องเนี่ยโอเคนะครับ ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับความเข้ากันไม่ได้ เราถึงค่อยมา deploy ในจำนวนมากๆนะครับ ตัว GFI LanGuard เนี่ยเราจะช่วยในเรื่องของการทำ deployment นะครับ กับเครื่องคอมพิวเตอร์ในจำนวนมากๆได้นะครับ ก็คือเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับ เราจะเห็นในส่วนของ demilitarization นะครับ หรือว่าการฟื้นฟูเนาะซึ่งถ้าเครื่องไหนที่มันไม่มีการอัปเดต patch เราจะมองเห็นได้ครับว่าตอนนี้มันไม่มีการอัปเดต patch บางส่วนนะครับ ซึ่งเราคลิกที่หัวข้อนี้ได้นะครับ พอคลิกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะบอกเลยครับว่าพวก service ต่างๆ หรือ patch ต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ vendor เป็นใครนะครับ แล้วก็เราจะมีในหมวดหมู่แบ่งความสำคัญครับว่า patch ไหนจำเป็นต้องอัพนะครับ มันก็จะบอกนะครับ อย่าง critical เนี่ยก็จะเป็น จุดที่เปราะบางที่สุดนะครับ ก็คือควรที่จะอัปเดต patch ให้ไวที่สุดนะครับ แล้วก็ important เนี่ยก็จะเป็นระดับถัดมานะครับ แล้วก็จริงๆจะมี medium กับ low ด้วยนะครับ แต่ในนี้เนี่ยน่าจะเป็น patch ที่มีความสำคัญ เราก็สามารถเลือกได้ครับ ว่าเราจะอัป อัปเดต patch ไหนนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเลือกโปรไฟล์ได้นะครับ ว่าเราจะเอาทั้งกรุ๊ปเลยไหมนะครับ ซึ่งมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรง local domain เนี่ย แล้วก็เราสามารถที่จะคลิกในรูปแบบของ กิ่งต้นไม้ได้นะครับ ว่าเราอยากจะเอาเฉพาะเครื่องคอมพิวเตอร์ไหมนะครับ หรือว่าทั้ง local domain นะครับ หรือถ้าเรามีเครื่อง เชื่อมต่ออื่นๆนะครับ มันก็จะมีเป็นกิ่งสาขาแตกย่อยออกไปนะครับ สามารถเลือกจากจุดนี้ได้นะครับอพอเรา เลือกเสร็จปุ๊บ นะครับ เขาจะบอกว่าเราจะอัปเดตทันทีเลยไหมนะครับ หรือเราอาจจะตั้งเป็นช่วงเวลาได้ ข้อนี้ก็คือข้อดีของการอัปเดต patch ในกรณีที่เราจะไปอัปเดตในช่วงที่ user เขา อาจจะไม่ได้ใช้เครื่องนะครับ เพราะว่าอัปเดตตอนที่ใช้เครื่องอาจจะมีผลกระทบเรื่องของ อการใช้ network ซึ่งถ้าอัพอัปโหลดพร้อมกันนะครับ อาจจะมีปัญหาคอขวดได้นะครับ traffic คอขวดนะครับ ก็คือ อาจจะ traffic ติดขัดเครื่องอาจจะหน่วงนะครับ ก็อาจจะต้องไปทำตอนที่ user ไม่ได้ใช้งานอะไรนะครับ เพื่อกรณีที่มีการ deploy เกิดขึ้นเนี่ย จะได้ไม่ไปกระทบต่อการทำงานของ user นะครับ ทีนี้เนี่ย กรณีที่ บางครั้งเราอาจจะต้องมีการ อัปเดต patch ในกรณีที่ user ทำงานนะครับ ก็คือ user ไม่ได้เลิกงานกับเขาเบรกกลับมาเนี่ยเขาอาจจะต้องมาทำงานต่อนะครับ เราก็สามารถที่จะสร้าง message ได้นะครับ ซึ่ง message เนี่ยก็สามารถแจ้งได้ครับว่าเฮ้ยเรากำลังทำการอัปเดต patch อยู่นะ อย่าเพิ่ง reboot เครื่องกรณีมันเสร็จไม่ทันนะครับ แต่ถ้ามันเสร็จทันล่ะ เสร็จทันส่วนใหญ่ หลายๆ patch เนี่ยมันก็จะแนะนำให้เรา reboot ใช่ไหมครับ ซึ่งเราสามารถตั้งได้อีกเช่นกันนะครับ ว่าจะให้ หลังจากเรา deploy เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะให้เขา reboot เลยหรือเปล่านะครับ หรือว่า ให้ shutdown ไปเลยไหมนะครับ หรือว่ายังไม่ต้อง reboot นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราก็สามารถตั้งได้อีกเช่นกันนะครับ แปลว่ายังไง แปลว่ากรณีที่ สมมตินะครับว่า ไอ ที เนี่ย ทำงานไม่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หกโมงเลิกงาน แต่ว่าอยากจะอัปเดต patch หลังเลิกงาน แล้วให้ระบบเนี่ยมัน shutdown ไปเลย อันนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมารอ shutdown นะครับ จะได้ไม่ต้องแบบว่าอยู่ โอ ที นะ ตัวนี้ก็จะช่วยให้เราเนี่ยทำงานได้ไว แล้วก็เสร็จในวันนั้นนะครับ หรือบางครั้งเนี่ย เราจะทำเพียงแค่ช่วงเวลาที่ user ไปเบรกอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถที่จะแจ้ง user ก่อนว่าเฮ้ยเรามีการอัปเดต patch นะ พออัปเดตเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะ restart นะครับอ่า ก็อันเนี้ยเราสามารถแจ้ง user ได้นะครับ เพื่อมันจะได้ทำการ restart เพราะว่าการ restart เนี่ยมันก็ ถือว่าเป็นขั้นตอนที่สมบูรณ์ในการอัปเดต patch นะครับ คือบางทีเนี่ยเราอัปเดต patch ไป แต่ยังไม่ได้ restart เครื่องเนี่ยมันอาจจะยังไม่เสร็จขั้นตอนนะครับ ดังนั้นถ้าหากเราทำในระหว่างวัน เราก็สามารถที่จะ message นะครับ หรืออาจจะโทรบอก user ก่อน แล้วก็ message ไปด้วยนะครับ เพิ่มเติมเพื่อให้ user เนี่ยได้ทราบข้อมูลว่าเราจะมีการอัปเดตนะครับ พออัปเดตเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็ ไม่มีอะไร <laughs> มันก็จะขึ้นในหน้านี้นะครับ อันนี้เป็นหน้าที่อัปเดต ขณะกับทำการอัปเดตแล้วก็อัปเดตเสร็จแล้วนะครับนี่โชว์แสดงให้ดูว่าหลังจากเราทำ Auto Deploy หน้าตามันจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็จะแจ้งว่าเสร็จกี่โมง เสร็จเมื่อไหร่นะครับ อัปเดต patch อะไรไปบ้างนะ ก็เพิ่มความสะดวกครับให้กับองค์กร แล้วก็ต้องบอกกันนะครับว่า GFI LanGuard เนี่ยเราสามารถที่จะ อัปเดต patch กับเครื่องที่เป็นรูปแบบของ บางเครื่องก็จะเป็นเครื่องออฟไลน์เนาะในโรงงานเนี่ยจะมีซะเยอะครับ ก็คือมีเครื่องแม่ข่าย ซึ่ง การอนุญาตให้ออกอินเทอร์เน็ตได้เนี่ยอาจจะเป็นเฉพาะเครื่องแม่ข่ายเท่านั้น แต่เครื่องลูกข่ายเนี่ย เขาอาจจะไม่ ให้ออกอินเทอร์เน็ตนะครับ patch ต่างๆเนี่ยมันจะถูกเก็บไว้ที่เครื่องแม่ข่าย แล้วก็ส่งต่อไปยังเครื่องลูกข่ายที่เป็นระบบแลนนะครับ ซึ่งอันเนี้ยส่วนใหญ่โรงงานเป็นอย่างนั้น ถ้าโรงงานของท่านผู้ชมเนี่ยเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ GFI LanGuard ช่วยได้นะครับ ก็คือดาวน์โหลดทีเดียวไว้ที่เครื่องแม่ข่าย เครื่องอื่นเนี่ย ไปลงไปลง agent นะครับ ตามแต่ละเครื่องไว้ แล้วก็ให้ agent เนี่ยเป็นตัวจัดการในการดึง patch ต่างๆ กรณีที่เราจะสั่งอัปเดตหรือว่าทำอะไรแบบนี้ครับ เราสามารถทำโดยที่ทุกเครื่องไม่ต้องออนไลน์นะครับ ให้เครื่องแม่ข่ายออนไลน์เครื่องเดียว อันนี้ GFI LanGuard ทำได้นะครับในการอัปเดต patch นะครับ จะสังเกตได้ว่า Solution นี้ มันช่วย ในเรื่องของการทำงานของ ไอ ที เป็นอย่างมากนะครับ ดังนั้นคนที่เหมาะกับ Solution นี้ก็คือบริษัทที่มีจำนวนคอมพิวเตอร์เนี่ยจำนวนมากนะครับ หลักร้อยเครื่องขึ้นไป จริงๆ ไม่ต้องร้อยเครื่องก็ได้นะครับ ถ้าหลักสักห้าสิบเครื่อง แต่ว่า ไอ ที เรามีหนึ่งคนต่อ ต่อเครื่องเนี่ยจำนวนไม่ match กันเนี่ย อย่างเช่น ไอ ที มีคนเดียวทั้งบริษัทเลย บริษัทมีเครื่องร้อยเครื่อง อันนี้ผมว่าควรต้องใช้แล้วนะครับ เพราะว่าคนดูแลมันไม่พอเนาะอ่าแล้วก็ การที่เราใช้ระบบเนี่ยมันก็จะช่วยลดข้อผิดพลาดในการอัปเดต patch ต่างๆ ได้ด้วยนะครับ เพราะว่า ตัวเราเองเนี่ยเรามีระบบ Rollback นะครับ กรณีที่ เราไปเผลออัปเดต patch แล้วมันไม่ compatible เนี่ย เราสามารถที่จะ Rollback กลับย้อนมาเป็น patch ก่อนหน้านี้ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเครื่องแม่ข่ายของเราเนี่ย ได้ทำการเก็บ patch นั้นๆเอาไว้นะครับ ดาวน์โหลด patch มาเก็บไว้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  วันไหนที่เรารู้สึกว่า patch ล่าสุดมันไม่โอเค เราสามารถ rollback ย้อนกลับไปได้นะครับ นี่คือข้อดีของตัว GFI LanGuard หรือว่า Patch Management ของ LanGuard นั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าท่านผู้ชมสนใจ Solution นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Network Network Security หรือ ไอ โอ ที นะครับ สามารถปรึกษาพวกเรา Optimus ได้ทุกช่องทางเลยนะฮะ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ตรงหน้าจอนี้ก็ได้ GFI LanGuard มี Trial นะครับ สามารถทดลองใช้ได้ฟรี ก็ก่อนทดลองใช้เนี่ย ถ้ายังรู้สึกไม่มั่นใจ อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม ไลน์ แอดนะครับ สามารถที่จะแอดแล้วก็มาคุยกับพวกเราได้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ข้อแนะนำหรือว่าเข้าไปช่วย พี โอ ซี เข้าไปช่วย Trial กันได้นะครับผม ก็ อี พี นี้ก็มีเรื่องอัปเดตประมาณนี้ครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับ เผื่อเราจะได้เจอกันอีกในวิดีโอหน้านะครับ วิดีโอนี้ลากันไปก่อน